สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับ ช่วงนี้ก็ห่างหายไปนานครับ เพราะว่าช่วงนี้งานไถก็ไม่มีครับ ไม่มี มีแต่งานไถสวนไถเล็กๆน้อยๆครับ นิดเดียวครับ เจ้าละงานครับ นี่มาไถที่ตัวเองครับ นี่เตรียมเตรียมแปลงปลูกหญ้าครับ นี่ครับ เนื้อที่ก็ประมาณสองงานสองงานได้ครับ นี่ครับ ดินมันช่วงนี้ฝนตกบ่อยครับ แล้วดินมันอุ้มน้ำครับ นี่ครับ ดินมันบวมด้วยครับ บวมครับ ติดเลยครับ ดูครับ เรียบร้อยครับ นี่ครับ งานเข้าเลยครับ เมื่อเช้าก็ออกมาไถยกล่อง ยกล่อง เขาจะปลูก เอ่อ ปลูก ปลูกต้นอะไร ต้นโกโก้ครับ เมื่อเช้า ก็เสร็จ เสร็จจาก เสร็จจากออกมายกล่องให้เขาก็ ออกมาไถสวนตัวเองครับ ออกมาไถสวนตัวเอง นี่มางานเข้าเลยครับ ที่แรกกลัว กลัว กลัวจะจมที่ที่งานเขา กลายเป็นว่ามาจมที่งานตัวเองครับ ดูครับ ดิ้นไม่ไปแล้วครับ ล้อหน้าจมแล้วครับ ดูครับ ล้อหน้าจมแล้ว ขออนุญาตดับเครื่องก่อนครับ เนี่ยครับ งานเข้าเลยครับ ได้ช็อตเด็ดจนได้ครับ นี่ครับ มีช็อตเด็ดให้ดูครับ นี่ครับ ฝั่งนี้จมมิดเลยครับ จมมิดคานเลยครับ จมมิดคานล้อหน้าหลังเลยครับ ดูครับ หางยกขึ้นสุดแล้วครับ คันเดียวจะดิ้นได้ไหมครับ ดูครับ งานเข้าเลยครับ ใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ นี่ครับช็อตเด็ดครับ ดินมันบวมด้วยครับ ย่ำ ย่ำสองทีรู้เรื่องเลยครับ ดินมันบวมครับ จะเสร็จอยู่แล้วนะครับนี่ครับ ก็ถอยอีกไม่กี่เที่ยวเองครับ สามสี่เที่ยวก็จบแล้วครับ นี่ครับ ออกมาทีก็มีช็อตเด็ดเลยครับ ช็อตเด็ดจนได้ครับ งานตัวเองด้วยครับ มันดินมันบวมครับ ดินมันตอนนี้มันอมน้ำด้วยครับ อมน้ำแล้วดินมันบวม ดินมันน่วม ดูครับ จะดึงขึ้นไหมครับคันเดียว น่าจะได้ถอดใบดันหน้าออกด้วยครับ น่าจะได้ถอดใบดันหน้าออก ถอดใบดันหน้าออกแล้วก็ดึง ถอยหลัง น่าจะขึ้นอยู่ แต่ต้องลองดูก่อนครับ ถ้าไม่ขึ้นก็ต้องถอด ลองโยกดูก่อน นี่ครับ มันติด นี่ด้วยครับน้ำดูบริเวณน้ำ นี่น้ำมูลนะครับน้ำมูลทะลักเข้ามาครับ ดูครับเห็นตรงนู้นนะครับ นี่น้ำมูลนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ครับ เดี๋ยวรอรถลากครับ เดี๋ยวรอรถมาลากนะครับ นี่ครับ ลากจะขึ้นไหม เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าจะขึ้นไหม ครับใครที่เข้ามาก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวรอรถลากครับ